ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแล้งนี้เราจะมีน้ำพอใช้หรือไม่ฟังรองอธิบดีกรมชลประทานแจงนะ <laughs> จะบอกให้ชลประทานเราจะทำให้ดีที่สุด
ไม่มีน้ำจะทำนา
ชั่วดีมีคู่กันท่วมกับแล้งก็อยู่คู่กันดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานกล่าวถึงแล้งนี้ว่าเตรียมการอย่างไรให้คนไทยมีน้ำใช้เพียงพอ
ทุกจังหวัดในลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างและตอนบนขอให้งดทำนาต่อเนื่องนะครับเพื่ออะไรครับเพราะว่ารอวันเดือนหนึ่งทำนาพร้อมกันยกเว้นนะครับในพื้นที่ลุ่มต่ำ10ทุ่งลุ่มต่ำประมาณสักล้านไร่เนี่ยเราจะจัดสรรน้ำนะครับให้ทำก่อนเพื่อจะหลบเพื่อหลีกนะครับผลผลิตที่เสียหายเนื่องจากน้ำหลากลงมานะครับตั้งแต่ ทางทุ่งลุ่มต่ำทางฝั่งซ้ายของ คลองชัยนาทป่าสักหรือทั้งทุ่งบางกลุ่มบางกุ้งนะครับทุ่งบางบานหรือทั้งทุ่งเจ้าเจ็ดต่างๆจะให้ทำก่อนเพื่อนตรงนี้เพื่อลดความเสียหายตรงนี้ครับ
บริหารจัดการอย่างไรให้คนไทยไม่ทุกข์เรื่องน้ำหน้าแล้ง
ช่วงเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาจนเรื่อยไปจะเกิดว่าปรากฏการณ์เอลนิโยคือ น้ำฝนจะน้อยกว่าค่าปกตินะครับเริ่มทวีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะตรงนี้เองก็ต้องส่งเสริมหรือกระทั่งก็ต้องคือประชาสัมพันธ์ให้เป็นการประหยัดน้ำ ทุกภาคส่วน
โป๊ะเชะ
โดนใจ
โดนใจ
โป๊ะเชะโป๊ะเชะ
โดนใจโดนใจ
โดนใจโดนใจ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าน้ำมีชีวีเป็นสุขน้ำไม่มีชีวีย่อมเกิดทุกข์ครับ
ต้องขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่ให้ความร่วมมือกับ
กรมชลประทาน
สนุกจริงนาเกิดมาเป็นไทยสนุกจับใจโอไทยแดนทองพื้นดินอุดมสุขสมดังป้องรวมพี่รวมน้องรักกันมั่นยืนไม่โกรธเกลียดกันรักกันละทั้งวันทั้งคืนแต่จะยั่งยืนก็ด้วยคนไทย ข่าวดีๆกับพี่คำรณนี่คือหน้าที่และอีกงานหลักของกรมชลประทานต้องช่วยบริหารจัดการน้ำให้คนไทยทั่วประเทศนะ <laughs> จะบอกให้
ไม่โกรธเกลียดกันรักกันละทั้งวันทั้งคืนแต่จะยั่งยืนก็ด้วยคนไทย